เอิ้นได้ว่าเป็นเรื่องที่ใจหายของวงการหมอลำเลยนะคะพี่น้อง ก็คือบ่นานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เกิดอุบัติเหตุเนาะ สำหรับรถทางคุณพ่อเอ๊ะ เต้าหยองนะคะ ที่ได้มีการประสบอุบัติเหตุนั่นเอง ใจหายอีหลีพี่น้อง วงการหมอลำนี่ช็อกเลย เพราะว่าเห็นจากสภาพรถ แค่เห็นจากสภาพรถแล้วคนก็ถือว่าช็อกมากๆ มันเกิดอิหยังขึ้นค่ะพี่น้อง ก็คือ ในช่วงเช้าๆ ในวันที่ 12 ตุลาคมนะคะ เห็นคนแชร์สนั่นหวั่นไหว ทางเพจระเบียบก็แชร์ ทางบอสบอยศิริชัยก็แชร์ ทางเต้าหยอง ทางพ่อเอ๊ได้มีการออกมาโพสต์ แล้วก็ทางในแอปต่อๆ ออกมาโพสต์เยอะแยะมากมาย สาวเนยเห็นสาวเนยยังตกใจเลยค่ะพี่น้อง เดินทางนะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย ขอให้แบบระมัดระวังในการเดินทาง เพราะว่าสำหรับเรื่องหมอลำเดินทางพี่น้อง อุบัติเหตุเกี่ยวกับหมอลำเดินทางเห็นบ่อยมากๆ บ่ว่าจะเป็นเรื่องรถคอนวอย รถนักดนตรี รถแดนเซอร์ รถศิลปิน รถทุกคนนะคะ ที่เดินทางแต่ละวันเดินทางเป็น 100 โล 200 โล หรือว่า 300-400 โลก็แล้วแต่ พักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนค่ะทุกคน นอนในรถ ใช้ชีวิตในรถ อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ใกล้โตเฮามากนะคะ เกิดขึ้นไม่กี่นาทีเลยก็ว่าได้ ล่าสุดก็เห็นนะคะ ทาง ขอไปดูทางระเบียบวาทะศิลป์ก่อน ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ ได้มีการเอามาโพสต์อัปเดตสถานการณ์ พ่อเอ๊ะ แม่รัก เต้าหยอง และน้องบีบี ทุกคนปลอดภัยนะครับ แฟนคลับหายห่วงได้เลย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ ขอให้ทุกคนขับรถอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดี ทางเพจระเบียบวาทะศิลป์ได้มีการเอามาอัปเดตค่ะพี่น้อง เพราะว่าคือวันนี้น่าจะเป็นการเดินทางค่ะ เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะคะพี่น้อง คือก็มีโพสต์เรื่อยๆ บอกว่าพ่อๆ แม่ๆ ปลอดภัย ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ขอขอบคุณชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่รีบมาให้บริการช่วยเหลืออย่างไว จะเป็นเหตุการณ์ที่พ่อไม่ลืมเลยครับ พ่อเป็นห่วงทุกคนมาก นี่คือที่พ่อเอ๊ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ สำหรับเรื่องนี้ก็คือมันเป็นตกใจมากๆ บ่มีไผบ่ตกใจพี่น้อง นี่คือรถ สภาพรถค่ะพี่น้อง ลงไปแบบนี้เลย นี่คือสภาพรถ คือแบบนี้เลยจริงๆ แล้วคือกระโปรงกระเป๋า อ่านตอนนี้ก็ยังใจหาย คือแบบพระคุ้มครองซะเหลือเกินนะคะพี่น้อง คือพระคุ้มครองมากๆ ที่เขาเอิ้นมาไงล่ะ ผ่านมาแบบปลอดภัย เห็นภาพอยู่พี่น้อง เห็นภาพทั้งสี่คนยืนถ่ายรูป ไม่มีใครเป็นบาดแผลอะไรเยอะมาก แต่ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะว่าจะมีอะไรเจ็บช้ำในอะไรไหม แต่มื้อนี้ก็น่าจะขึ้นทำการแสดงได้ปกติ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเลยสำหรับเรื่องนี้ สิพามาเบิ่งคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง คนกะ ให้คอมเมนต์เยอะมากๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โอ๊ย พ่อจ๋าแม่จ๋าขอให้ปลอดภัยจริงๆ ก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินอินดี้ ศิลปินหมอลำ ศิลปินลูกทุ่ง ทุกคนแห่เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ ตกใจกับประเด็นนี้มากๆที่มันเกิดขึ้น เพราะมันเร็วมากจริงๆ แล้วพอเอาไปลงคนก็ว่าเกิดอีหยังขึ้น บางคนตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนะคะ เพราะว่าเห็นเอาออกมาว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ แล้วก็เห็นทางพี่บอย ศิริชัยก็ได้มีการออกมาโพสต์เช่นเดียวกัน บอกว่าตกใจ หัวใจหักวับเมื่อเห็นภาพนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร โดยเฉพาะครั้งนี้เกิดขึ้นกับพ่อแม่และน้องที่เรารัก ติดตามข่าวทุกคนก็ปลอดภัย เอิ้นขวัญให้กำลังใจเด้อครับ ต่อไปอย่าได้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก พี่น้อง แล้วก็เห็นทางเต้ายองก็ออกมาโพสต์ว่าผมปลอดภัยดี ทางพ่อเอก็ออกมาโพสต์ว่าปลอดภัยดี ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปคือว่านะคะ พี่น้องก็อยากให้เดินทางอย่างระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝน กำลังสิเข้าหน้าหนาว ฝนก็สิตกแน่บางช่วงบางสถานที่ หรือว่าการเดินทางสิบ่แม่นหน้าฝนหน้าหยังก็ซ่างต้องระมัดระวัง โดยความที่ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด คนขับรถสิไปว่าเพิ่นก็บ่ได้นะคะ เพิ่นก็บ่ได้พักพงพักผ่อน เพิ่นก็อาการอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้หลายเหตุการณ์ ว่าสิเป็นหลับในเนี่ยล่ะ เฮาบ่ประมาทเขาก็ประมาท เฮาบ่ลงข้างทางเขาก็มาชนเฮาลงข้างทาง นี่คืออุบัติเหตุ แต่ว่าครั้งนี้ก็เห็นได้ว่า ลงมาลึกเติบอยู่ค่ะพี่น้อง จากปากทางลงมากะ รถก็ถือว่าหนักเติบนะคะ รถหนักเติบ แต่ว่าถือว่าปลอดภัย ก็งึดหม่องนี้อยู่ว่า คือทุกคนปลอดภัยคือดีใจมากๆ แล้วมันช็อกวงการในตรงที่ว่าผู้ใดก็ตกใจ เพราะว่าบางคนพาดหัวข่าว ด่วนอุบัติเหตุ พ่อเอระเบียบวาทะศิลป์ เต้ายองระเบียบวาทะศิลป์ รถลงข้างทางจั่งซี้ คันว่ารถลงข้างทางนะพี่น้อง โอ้ย บาดเจ็บหนักคักๆ พี่น้อง พอมันมีคนมาพาดหัวข่าวจั่งซี้แล้วก็เกิดคนเข้ามาแชร์ เข้ามาเห็น แล้วยิ่งเห็นภาพ ตอนแรกๆ ช่วงเกิดอุบัติเหตุแรกๆ 1 2 3 ชั่วโมงแรกน่ะ คนนี่ โอ้โห พากันเป็นยังไงบ้างนู่นนี่ วุ่นวายไปหมดโซเชียล พอทางเพจระเบียบ พอทางพ่อเอเต้ายอง หรือน้องบีบี หรือว่าทุกคนที่อยู่ในรถนะคะ ออกมาโพสต์อัปเดตอาการ เอาง่ายๆซะ ออกมาโพสต์อัปเดตอาการว่าดีขึ้นแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะ ก็ทำให้เหมือนยกภูเขาออกจากอกหลายๆ คนออกไปเลย ยังไงก็สุดท้าย ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยเหมือนที่ว่าไว้นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็เห็น อยากมีภาพอีหยังในแอปต่อๆ หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าไผอยากเบิ่งก็เข้าไปเสิร์ชเบิ่งได้ว่า อุบัติเหตุพ่อเอเต้ายองล่าสุดก็สิเห็นว่ามันขนาดใดนะพี่น้อง ในประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นกับ โอ้ย พี่น้องเว้าแล้วก็ใจหายอีหลีเด้ เรื่องแบบนี้นี่ มัน มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นเลย แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย คือส่งกำลังใจที่สาวเนยเข้าไปเห็นนะคะ ก็มีทั้งบอสบอยนี่แหละ มีบอสบอยศิริชัย มีพี่เมกอภิสิทธิ์ มีพี่ตีชัยณรงค์ มีพี่เกิ้ลนะคะ มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ทุกคนที่เป็นศิลปินเลยเข้ามาให้กำลังใจ คุณพระคุ้มครองนะ ขอให้ครอบครัวพ่อเอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ คุณพระคุ้มครองขอให้ปลอดภัยทุก ๆ คนนะคะ คุณพระคุ้มครอง ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ คุณแม่น้องบีบีลูกชายเป็นห่วงมาก ๆ ขอให้พระคุ้มครองค่ะ ห่วงใยนะครับ ก็ขอให้พระคุ้มครองตลอดการเดินทาง เพราะว่าเพิ่งเปิดฤดูกาลมาไม่กี่งานเองนะคะ ต้องเดินสายไปอีกเกือบๆ 200 ถึง 300 งานเลยทีเดียวสำหรับระเบียบวาทะศิลป์ คิวงานเต็มเอี๊ยะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้นำแล้วกะมื้อนี้ฝากไปให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีได้นะคะ สำหรับระเบียบวาทะศิลป์ เกิดเรื่องบ่ดีแล้วก็อยากให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นมาเนาะ มื้อนี้นะคะกำลังค่ะพี่น้อง กำลังพากันตั้งฮ้าน ตั้งฮ้านแล้วนะคะ อยู่ที่ วันนี้มีไลฟ์คอนเสิร์ตกลุ่มปิดด้วยนะ ใครที่เดินทางไปให้กำลังใจไม่ได้ก็เข้าไปกลุ่มปิดได้นะคะ วันที่ 13 ตุลา 2567 บ้านนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ไลฟ์สดกลุ่มปิด 100 บาทเท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อกลุ่มปิดก็คือ โอนไปทางธนาคารบัญชี หจก.บีบี เดอะริชเซสนะคะ พี่น้อง 2022 นะคะ เป็นชื่อบริษัทของเขาเอง หลักฐานการโอนเงินทางออนไลน์นะคะ แอดมินก็จะอนุมัติให้เองนะคะ ติดต่อการแสดงได้เลยสำหรับระเบียบวาทะศิลป์ บรรยากาศงานมื้อนี้ก็น่าจะทำการแสดงอยู่ในวัดเนาะพี่น้อง ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ผู้ใดที่อยู่ละแวกนั้น สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาแจ้งให้พี่น้องทราบเพียงเท่านี้ ก็ถือว่าทุกคนปลอดภัยแคล้วคลาดดีแล้วค่ะ